เพชรอุทอรก็ฝันเมืองครับครับผมนีชกิกาศร้สาหกครับก็มาสอบเป็นไงครั้งแรกก็สองปอนสองปอนนะครับเราคุมมากี่โลกางั้นนี้ก็สามโลสามโลนะซ้อมอยู่ไหนครับซ้อมอยู่ค่ายพี่กับตันเคนครับพี่กับตันเคนนะดี่อยู่แถวไหนอยู่พุทธมนตรสายสี่อ่แล้วเราซ้อมได้กี่วันอย่างไฟนี้ซ้อมได้สิบห้าวันสิบห้าวันครึ่งเดือนเต็มที่เลยครับมากสุดแล้วติดต่อย้อมมาตรงทีซ้อมน้อยใช่นะครับวันนี้15้าวันเจอกับ จะรวดสึกเคยเจอไหมไม่เคยเจอตอนน้ำหนักหนึ่งปอนนะครับแล้วเราวางเกมวางแผนก็ดีเจอฝีมือใหญ่ๆแบบนี้ก็มีแรงเดียวรอฉายบนเวทีครับผมจะค่อยวางบนเวทีนะล่าสุดชก RWS ใช่ครับอ่าแล้วเราก็หายไปเลยใช่ครับเอาห้ายกล่าสุดเจอใครจำได้ไหมได้จำไม่ได้แล้วคือนานมากแล้วเอาชกกลางวันล่าสุดนี่จำได้ไม่กี่ปีละ นานแล้วนานแล้วโอ้โหคิดว่าจะฟื้นไหมเนี่ยวันนี้ฟื้นฟื้นนะโอเคอายุอะไรแล้วครับอายุ28ฝนจังหวัดบุรีรัมย์ไปล่อยเท่าไหร่ครับปล่อยปล่อย16เป็นเบเป็นมวยมือสี่มือได้หรือขวาได้หมดครับอ่าได้หมดเลยแต่ยืนการขวาครับเราสูงร้อยร้อยเจ็ดสิบเราชกมวยมากี่ร้อยละโอ้โหหลายสามสองร้อยนะฝากพี่น้องพี่เชียร์นะครับฝาก จีช่วยเป็นแรงเคลรงอจใจผมด้วยครับผมจะทำวันนี้เนี้ยเต็มที่ครับการพิสูจน์ตัวเองครับโอเคครับครับครับตอนนหนครับนี่ครับเจริศึกแกนาวีครับครับผมวันนี้โชคพิการร้อ่ะ137มนะมาสอบเกินไปเกินไปจุดหกจุดหกนะก็ไปรถชุดเดียวเลยน้ำหนักนี้ต้องคูนกิโลครับก็ สองโลก,กว่าสองโลก,กว่านะก็ถือว่าไม่เยอะ,อะสบายสบายมากเลยใช่ครับนะก็คุมแค่วันเดียวนะครับแล้วเราซ้อมอยู่ไหนครับเออใครมาเจนานาเวนะก็อยู่ที่สัตหีบสัตหีบนะคุณวี่คุซ้อมมีใครบ้างตอนนี้ก็มีเสือเพชรมีเยะครับรุ่นน้องอะไครับผมปนี้เก็บตัวจากไฟที่แล้วกี่วันก็เกือบสามอาทิตย์แล้วเกือบสามอาทิตย์เลยใช่าล่าสุดเราชนะชนะอ พรนะอ่าเกาะสูงใหญ่ๆชนะที่ไหนครับที่ลาดตเนินที่ลาดตําเนินมาล่าสุดที่ชกเท่าไหร่ก็ร้อยสามหกอ่าก็ใจจริงที่อยากชกเท่าไหร่อ่ะก็ร้อยสามหกก็ได้สามหกก็ได้นะแต่นี้กังวลสามเจ็ดเจอกับเพชรอูอเจ็ดทองนะเคยเจอกันไหม ไม่ครไม่เคยเจอเลยเขานี่เก่าเลยแล้วเราจะวางเกมวางแผงไงดีวันนี้ก็ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยยังไงกับเปลี่ยนไงใช้แรงนิดหน่อยเพราะว่าเขาหายไปนานคิดว่าเขามีโอกาสหมดไหมถ้าเราบี้ตลอดเลยก็น่าจะมีโอกาสต้องฟื้นอาชีพเข่าเรากลับมาทุกทีช่วงหลังนี่ชกฝีมือแต่ไฟนี้น่าจะเดินนะเดินยกไหนดีก็น่าจะขยับ ตั้แต่ยกสองยกสามนมโอ้โหยกสองก็ถ้ามีโอกาสก็เดินเลยคิดว่าจะเอาร่างกายบทอยู่ช่คิดว่าเขาน่าจะหมดนะก็คิดว่าอะเราอายุอะไรแล้วครับก็ยี่สิบสองยี่สิบสามปีนี้ครับผมคนจังหวัดโคราช่ปยปเท่าไหร่ครับก็ไปไปหกสิบสี่ประเทศเราเป็นมวยเป็นมวยจังหวัดเป็นมือก็มืเข่าเลยมืเข่านะางซ้ายหรือขวามวยซ้ายสูงร้อย ร้อยเจ็ดสิบห้าเราชกมวยมารวมๆ,ๆทั้งหมดเท่าไหร่ประมาณร้อยกว่าครั้งฝากี่นอนก็เชียงเลยครับก็ช่ลรงใ,ใจเลยครับวันนี้เก็บเทสนะได้แน่นอนครับครับผมเกเคขอบคุณครับ